อ่าโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการส่งอีเมล นะครับในมือถือนะครับอ่าระบบที่ผมใช้อยู่นี้จะเป็นระบบ Android นะครับ อ่า ก็จะมีแอปต่างๆ ทีนี้เนี่ยนะครับ อ่ามันจะมีบัญชีอ่ามันจะมีแอปของ Google นะครับเนี่ยมันจะมีตรงนี้คืออยู่ที่หน้าแรกเลยนะครับหน้าจอหลักของผมนี่ นะครับทีนี้เราก็ไปที่ Gmail นะครับผม ไปที่ Gmail นะครับอ่า ครับมันจะ อ่ามาอยู่หน้าแบบนี้นะครับ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินอีเมลหรือยังไม่มีบัญชีเนี่ยก็ให้เราทำการสมัครก่อนนะครับสมัครเสร็จแล้วเราก็ทำการล็อกอินเข้า บัญชี Gmail ของ Google ให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือผม ล็อกอินเข้าแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเวลาเราจะทำการ ส่งจดหมายนะครับให้เราคลิกคำว่าเขียน เนี่ยมันจะอยู่หน้านี้เลยจะเป็นคล้ายๆรูปดินสอเห็นไหมครับ นี่เขียนนะครับคลิกไปนะครับแบบนี้ นะครับ จาก จากก็คือจากอีเมลเรานี่แหละครับอันนี้คือจะเป็นอีเมลผมนะครับ ถึง นะครับก็คือ เราจะส่งเมล หาถึงใครนะครับก็ให้เราใส่ อีเมลของคนนั้นไปนะครับสมมติว่าผมจะส่ง นี้นะครับ สามารถส่งได้นะครับก็ประมาณ ร้อยกว่าคนนะครับก็สามารถเลือกส่งได้นะครับเช่นผมจะส่ง ไปหาคนนี้ก็ได้ นะครับส่งใส่อีเมลหลายๆคนก็ได้นะครับ แต่นี้ผมจะส่งแค่คนเดียวนะครับเรื่องนะครับต่อไปเรื่องอะไร อ่า แล้วก็ตั้งชื่อไปเลยครับ ตั้งว่าอะไรดี P Page F A K R นะครับเขียนนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะ นำลิงก์วิดีโอหรือนำอ่าอะไรต่างๆนะครับหรือจะพิมพ์เป็นข้อความโน่นนี่นั่นก็ได้นะครับลงไป นะครับใส่อีโมจิด้วยก็ได้นะครับอีโมจินี่ อีโมจินะครับ ใส่ไปเลยนะครับผม หรือเราจะทำการแนบรูปภาพด้วยก็ได้นะครับเวลาเราจะแนบรูปภาพแนบอะไรต่างๆให้เราคลิกไปตรง ลักษณะเหมือนเป็นคลิป เนี่ยสัญลักษณ์คลิปตรงตรงด้านบนนะครับคลิกไปตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าแนบไฟล์กับแทรกจากไดรฟ์นะคำว่าแทรกจากไดรฟ์เนี่ยก็คือ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนวิธีการแทรกจากไดรฟ์นะครับผมวิธีการเอาภาพจากไดรฟ์นะครับให้เราเลือกเป็นแบบแนบไฟล์ก่อนนะครับแนบไฟล์แบบนี้ อ่ามันก็จะมาหน้านี้นะครับนะแล้วก็ทำการเลือกสักหนึ่งภาพนะครับผม เลือกสักหนึ่งภาพอ่ะผมก็จะเอาภาพนี้อ่าคลิปแบบนี้เลยจริงๆมันสามารถเลือกได้ประมาณ ห้าถึงหก ภาพนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่าถ้าถ้าเลือกจาก จากอ่ามือถือนะครับจะได้ประมาณ ห้าถึงหก ภาพแต่ถ้าเลือกจากโน้ตบุ๊กหรือจากอะไรเนี่ยก็อาจจะได้เยอะกว่านั้นอยู่นะครับอ่า โอเคหลังจากที่เรา ใส่ข้อมูลตามนี้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปให้เราทำการคลิก อ่าคลิกตรงตรงนี้นะครับ อ่าให้เราดูที่สามจุดนี้ก่อน นะครับเราสามารถกำหนดเวลาในการส่งก็ได้นะครับกำหนดเวลาในการส่งอีเมลนะจะให้มันส่งอีเมลไปตอนไหนยังไงเราก็สามารถ คลิกได้เวลาเท่านั้นเท่านี้นะครับช่วงบ่ายเช้าวันจันทร์หรือเราจะเลือกวันที่เองก็ได้นะครับอ่า นี่นะครับถ้าใครจะกำหนดเวลาก็สามารถกำหนด ตั้งเวลาในการส่งข้อความส่งอีเมลก็ได้ นะครับหรือเราจะส่งเดี๋ยวนี้เลยก็ให้เราคลิกตรงอ่าสามเหลี่ยมสีน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมคล้ายๆที่อยู่ใกล้ สามจุดตรงนี้นะครับคลิกไปเลย แบบนี้นะครับเห็นไหมครับมันก็จะบอกว่าส่งแล้วนะครับอ่าเราก็ แค่นี้แหละครับเรียบร้อยครับสำหรับการส่งอีเมล นะครับทีนี้เราจะไปรู้ได้ไงว่าอีเมลของเรานี้ ถูกส่งแล้วนะครับให้เราไปคลิกตรง ตรงสามแท็บด้านบนนี้นะครับแล้วลงมาตรงที่คำว่า ส่งแล้ว อ่าก็จะเจออีเมล นะที่เราส่งไปว่าเราส่งไปหาใคร นะครับก็จะเปิดดูก็จะมีลิงก์แล้วก็มีรูปภาพตามนี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้นะครับก็ ครับหากมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ